เซียมามาเฟียสองยังแจกดีกว่านะ อุ้ย scatter มาหน่อยแล้ววายโหวายเพียบครับช็อตนี้ร้อยสิบห้าบาทครับ สวย โอเค เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันกับเกม Mafia Ways ภาคหนึ่งนะฮะเกมของค่าย AMB Slot อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยครับ อืม วันนี้ผม พกทุนมา หกร้อยบาทนะคุณผู้ชม หกร้อยเหรอหกร้อยเล่น bet เท่าไหร่ดี bet ยี่สิบก่อนไหมสักสิบครั้งเปิดเผื่อเผื่อฟุกเข้าตาแรก ไปเลยครับ bet ยี่สิบ สิบครั้งแรกฮะปึ๊บปึ๊บ อื้อหือ อย่าบอกนะว่าเงียบ ขอเข้า free game หน่อยมา อืมตัวแพงแต่แตกสิบสองบาทโอ้โหไม่ไหลด้วย จบละจะคุ้มไหมเนี่ย ขอ free game เข้าหน่อยมา bet ยี่สิบเนี่ย โอ้เจเข้า อืมเจเข้าอีกแล้วครับ เจเข้าสิบเข้าช็อตนี้แล้วมีวายโอ้โหวายอยู่ไกลเกินอ่ะ เฮ้ย เกินไปวัยรุ่น สิบบาทดีกว่าคุณผู้ชมเปิดเทอร์โบด้วยครับลุยเลยฮะขอเข้า free game หน่อยมา สิบต่อครับ อืม มาหน่อยมาหน่อย เอครับ อืมมันไม่ค่อยไหลเลยนะ ขอไหลรัวๆหน่อยดิ อืมสวยครับ แตกหนัก แตกหลายตัวแต่มันไม่ไหลเลย ถ้าตัวถูกๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม อืม เดี๋ยวนะ เอ้าผมลืมลด bet ผมลืมลด bet คุณผู้ชม <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมหมดไวยัง มาหน่อยมีวายด้วยเออไหลต่อปะ ไหลต่อครับ อือ ขอ scatter มาสามตัวอุ้ยสวยจัด เกือบเต็มหน้าเมื่อกี้ แต่มันไม่คุ้มเลยวะ นะครับหมุนธรรมดาฮะ อืม โหไม่เข้าเลย มาหน่อยมาหน่อย scatter มาหน่อยมาขอ free game เข้าหน่อยเร็วสามตัว มาอืมสวยครับช็อตนี้แล้วมีวายโอ้แต่ไม่มีตัวต่อ โอ้จบละ ไหลป่ะไหลครับเจ โอ้โห เกลือ วันนี้เกลือ เกลือจัดจัด ลายมันไม่ค่อยสวยอะคุณผู้ชม โอ้โหเกลือจัดเลยขอ scatter เข้าหน่อยมา โอ้ห้าบาท มาทำเพื่อ ไม่ไหลเลยวันนี้ไม่ไหลเลย สวยครับหน้า เอ แล้วมี วาย เข้าฮะ อื้อหือ โอ้ยวายอยู่ไกลสวยได้อยู่แล้วมี วาย เข้าอีกแล้วครับสวยฮะไหลปะ อื้อหือไม่ไหลแปดสิบแปดบาท อุ้ยไม่แจกเลยวะ อื้อหือเงียบกริบ scatter ไม่เข้าเลยอะไม่มามาทีละตัวมาทีละตัว scatter อืมมาโหไม่ไหลอ่ะ ไปครับสิบครั้งเลย มา ไหลมา scatter มาสองตัวเลยครับ ไม่เข้า มาอีกปะมาอีกปะ อืม ไม่ค่อยคุ้มเลยนะวันนี้ จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวร้อยสุดท้ายยังไง จะจ่ายไหม scatter เนี่ย เกลือจัด ไปครับสิบครั้งสุดท้ายไม่ได้ผมพอละ อืมไหลเจต่อครับ อืม ขอ free game เข้าหน่อยมา เงียบกิ๊บไม่มาเลยอ่ะคุณผู้ชม ไม่แจกเลย ผมว่ามาเฟียมามาเฟียสองยังแจกดีกว่านะ อุ้ย scatter มาหน่อยแล้ววายหูวายเพียบครับช็อตนี้ร้อยสิบห้าบาทครับ สวยโอเคยังต่อชีวิตได้อยู่ฮะ ไปครับสิบครั้งครับ อืมหน้าเค เคเข้าโอ้โหไม่ไม่ไหลอีกแล้ว ฟรีเกมมาหน่อยดิฟรีเกมอ่ะโห เงียบกริบเลย เออเคเข้าแต่ก็ไม่ไหลไหลปะ ไหลแค่นี้ อืมสิบครับโหวายอยู่หลังสุดเลยโอ้ยตายละ มาหน่อยมาหน่อย แจกหน่อย ไม่แจกเลยวะ โหผมว่าหมดคุณผู้ชม หมดแน่ๆเกลี้ยง มีวายต่อครับ โอ้เงียบกริบเลยคัตเตอร์ หมด หมดแล้วห้าบาท รอบสุดท้าย หมดเกลี้ยงครับคุณผู้ชมฮะ วายเข้าต่อช็อตนี้ยังไงได้ต่อชีวิตปะ ได้ต่อชีวิตอยู่ฮะ ไปเลยสิบบาทสองครั้ง ไป scatter มา <laughs> ไม่มา พอดีกว่า ไม่ไหวอะครับภาคหนึ่งไม่ไหวเลยไม่เหมือนภาคสองภาคสองแจกยับเลยอ่ะโอ้จบละ เอาละครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ